ขออนุญาตสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์พลังงานของท่านที่เข้ามารับชม จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มีข้อความคำแนะนำใด ถึงคุณสำหรับวันนี้ ให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความถึงคุณ เป็นข้อความสำคัญ จักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์มีคำแนะนำทางข้อความถึงคุณ เป็นเรื่องใดวันนี้ ให้ไพ่เป็นตัวกลางสื่อสารข้อความสำคัญถึงคุณ เป็นคำแนะนำจากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ครูบาอาจารย์จักรวาลนำทาง The Moon การเริ่มต้นเข้าสู่แสงสว่าง พลังที่อยู่ในใจ พลังที่อยู่ภายในพลังแห่งสัญชาตญาณ อารมณ์ ความรู้สึก พลังแห่งแสงสว่าง การค้นหาตัวตนภายใน The Hangman การตื่นรู้ การตระหนักรู้ การเห็นตัวตนภายใน การเดินทางค้นหาตัวตนแสงสว่างภายใน ความสงบ การเปิดดวงตาดวงใหม่ การเห็นโลกใบใหม่ การตื่นรู้เข้าสู่เส้นทางแห่งแสงสว่าง การก้าวเข้าสู่หน้าที่ภารกิจ ครั้งใหม่สี่เหรียญ การเติบโต การขยับขยาย การก้าวเข้าสู่ ภายใน การก้าวเข้าสู่ความมั่นคง การมีสติ การรู้เท่าทันตัวตน การนำทางสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่ความสำเร็จ ในหน้าที่ภารกิจการงานที่สำคัญ ข้อความจักรวาลสิ่งศักดิ์สิทธิ์เทวดาประจำตัวคำแนะนำผ่านไพ่เป็นตัวกลางพลังงาน พลังงานของคุณพลังงานแห่งการ ต้องเดินทางค้นหาตัวตนด้วยการทำสมาธิการฝึกจิต การถือศีลภาวนาการนำทางแห่งแสงสว่าง การนำทางด้วยสัญชาตญาณภายใน การนำทาง ค้นหาตัวตนการนำทางแห่งแสงสว่างการนำทาง การทำสมาธิฝึกจิตถือศีลภาวนาจะนำทางสู่การตื่นรู้ การรู้แจ้งเห็นจริง การเห็นสัจธรรม การเปิดดวงตาดวงใหม่ดวงตาเห็นธรรม ดวงตาที่จะนำทางสู่ความมั่นคงในชีวิตปัจจัยภายนอกรากฐาน ชีวิตที่มั่นคงนำทางสู่ความสำเร็จ สู่เป้าหมายที่แท้จริงในใจสู่ภารกิจสู่สิ่งที่จะต้องทำสู่ความสำเร็จที่ยิ่งใหญ่สัญชาตญาณ ความรู้สึกการตื่นรู้การเปิดดวงตาดวงใหม่การรู้เท่าทันตัวตน สมาธิสติปัญญาแสงสว่างภายในจะนำทางสู่ความสำเร็จ สิ่งที่คุณตั้งใจทำไว้